คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Wild West Gold นะครับทุกคนก็เป็นคาวบอยของค่าย PP นะครับทุกคน โอเคก็มาเกมนี้น่าจะมาพักหนึ่งแล้วนะครับทุกคนไม่ใหม่มากเนาะ ก็เอาทุนมา 900 นะครับทุกคนคนดูขอมาไม่ได้บอกทุนนะ แต่ก็อยากให้ผมเล่นเกมนายอำเภอก็น่าจะเป็นเกมนี้แหละนะครับทุกคน มา bet 9ซื้อเท่าไหร่ครับเนี่ย เอาแป๊บนึงนะ bet 9ไม่มีเหรอครับเนี่ย bet 8 bet 8เท่าไหร่800อ๋อ bet หนึ่งก็100นะครับทุกคนเกมนี้โหหนักไปครับ เรามาแค่900ทุกคนเรา bet 4แล้วกันครับผม ไปครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือยังไงนะ จะรอดหรือร่วงนะครับ <laughs> ผมเองก็เคยเล่นไปแล้วนะครับเกมนี้ ก็คือตอนนั้นเราแตกอยู่นะครับทุกคนก็วันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้โห ตัววายไม่มาเลย เอ้ย มาแล้วครับ ได้หรือเปล่า ไม่ได้เพิ่มนะทุกคน โอเคสวย จะได้สปินเพิ่มหรือเปล่าครับทุกคน มาลุ้นกันนะครับตอนนี้ อีกรอบนึงตรวบก็ให้ไม่มา โหโคตรเกลืออย่างเค็มอ่ะทุกคน ซื้อไป400ตอนนี้ยังได้ไม่ถึง50เลย <laughs> ขอดาวเพิ่มหน่อย ไม่มานะครับทุกคน อ่ะว่าไงเอ่ยดาวมาทุกรอบเลยนะแต่ก็ไม่เข้านะ มาแค่ตัวเดียวนะครับผม วายเลยด้วย ไม่มานะครับทุกคน ก็เห็นแววแล้วนะครับผมว่าน่าจะไม่รอดนะครับอย่างนี้ แต่ก็ยังเพิ่งเล่นนะ เรายังเหลือทุนต่อนะครับทุกคน อย่างที่ผมบอกคือเราจะซื้อทีเดียวนี่มันก็จะใจร้อนเกินไปนะครับก็แบ่งไว้เนาะเผื่อมันไม่เข้าแบบนี้เราก็จะได้มีซื้อเล่นอีกนะครับผม โอเคก็จบเรียบร้อยครับทุกคนซื้อไป400ได้มา44โอ้โห สงสัยแบบงวดนี้ต้องเลข4แล้วครับทุกคน <laughs> ถ้าใครไป ซื้อ4นี่ถูกมานี่แบ่งผมด้วยนะ <laughs> โอเค bet 4เหมือนเดิมแล้วกันทุกคน ให้มันรู้กันไปเลยนะว่ามันยังไงครับ bet 4นี่มันเกลือเกินไปนะแบบเมื่อกี้อะ มา เหลือไว้100 กว่าบาทเผื่อได้มาปั่นเองนะครับทุกคน โอเควายลงมาตั้งแต่ดอกแรกต้องอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ <laughs> ไม่มาเลย <laughs> เฮ้ยสอนหรือเปล่า ตวบก็ให้ ไม่มานะครับ ได้แค่ลุ้นน่ะทุกคนผมลุ้นจนไม่อยากจะลุ้นแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยก็ไม่มาเหมือนเดิมอ่ะ แต่ผมเคยได้อยู่นะ3 ดาวเลยนะครับทุกคน น่าจะมาเกมมาใหม่ๆอะครับผมไปเล่นมาโห ก็เข้าดีนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ไม่นายอำเภอคือแบบ ไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ เรียบร้อยได้ครับผม ได้เพิ่มน่าจะเป็น4สปินนะครับทุกคน4หรือ3นะผมไม่แน่ใจไม่ได้เล่นนานแล้วครับ สวย โอเคได้อีก4นะครับผม ก็ถ้ามันรอดไม่รอดยังไงผมก็พอดีกว่าครับทุกคนเราก็ต้องยอมเนาะเราค่อยมาเล่นใหม่นะครับในวันหน้าเนาะ ก็จัดตามคนดูนะครับ ขอมาไม่เคยขัดเนาะ โอเค ได้จริงเสียจริงนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแบบนี้ ผลหน้าลายแพงๆไม่มาเลยอะทุกคน สวยคาร์บอยเต็มหน้า จัดไปดีเซนสเตชัน bet 4ทุกคน เอาปล่อยลุ้นเลยนะทุกคนว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ200ป่ะไม่ถึง bet 4มัน ไม่เยอะมากอะทุกคน อ๋อ200เฉย200กว่าแล้วครับผม เฮ้ย200เท่าไหร่ เอา300ครับทุกคน หูอย่างเยอะ เฮ้ย ทุกคนกดเลยดีกว่าครับผม ไม่ลุ้นแล้วนะไปโอ้โห400นี่เองทุกคนก็ได้ไปที่เท่าไหร่นะ10เท่า100เท่าเหรอ100เท่านะครับทุกคน ได้เพิ่มไปอีกรอบนี้ไม่เจ็บมากนะครับทุกคนกำไรด้วยนะ โอเคกดไปเลยครับ ก็จบไปที่522นะครับทุกคนสำหรับ12 free spin เนาะเพราะได้เพิ่มมาอีก4นะครับ เอายังไงดีครับทุกคนก็เท่าทุนนะยังไม่ได้กำไรเลยตอนนี้ ซื้อ bet 6ไปเลยครับทุกคน รอบนี้คือผมวัดเลยนะครับว่า ได้ไม่ได้ก็คือผมเลิกเลยนะครับทุกคน กดไปเลยครับ ไป ลุยครับผม นายอำเภอมาสวยๆหน่อยสวยดีอย่างนี้ ล็อกเลยไม่ล็อกครับผม ดาวจะมาเพิ่มตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอครับเนี่ย ไม่มานะ สวย โหวายลงมาพร้อมกับดาวตลอดเลยอะตอนเนี้ย สงสัยน่าจะให้เราแล้วล่ะครับทุกคน ขอหน้าลายแพงๆนะ ต้องหนีดีโหมาพร้อมดาวจริงๆอะ <laughs> มาหลายช่องนะครับทุกคนตอนนี้มาช่อง3 2 3 4แล้วเนาะโอเคก็ได้รางวัลไนท์ไปที่108นะครับ โอเคได้ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะหน้าลายถูกอะทุกคน โอเคตอนนี้ได้เป็นหน้า K เนาะโอเคสวยได้เพิ่มอีกแล้วครับทุกคน ได้เพิ่มอีก4สปินนะครับ ขอหน้าลายมาแบบแพงๆได้ไหมอาจจะได้แบบถอนเลยเนาะ รอบนี้ถ้าได้กำไรหรือไม่ได้ผมก็พอดีกว่าครับทุกคน เพราะมองเกมดูแล้วนะ เอาไว้เล่นรอบหน้านะครับ ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ขอมาลองไปดูนะ มันก็เป็นแล้วแต่นะครับจังหวะเกมด้วยมันไม่เกี่ยวกับ จะเล่นได้อย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ โอเคสวย โหหน้าถูกอ่ะทุกคนแต่ก็ยังได้ Cent Station นะครับดอกนี้ กดไปเลยเนาะ700ครับทุกคน เอาว่ะได้ถอนครับทุกคน เหลืออีก2รอบนะ การรางวัลไหนเพิ่มไปดิจัดไป97ครับดอกนี้ เอาหูวายขึ้นมา แจม เมกาครับดอกนี้ยังไม่ถึง Cent Station เนาะโอเคก็ได้ไปที่237ครับทุกคน โอ้โหวายลงมาอีกครับทุกคนดอกสุดท้ายแล้วเนาะ โอเคก็ได้เพิ่มมาอีก326นะครับทุกคน จบครับ เฮ้ย เกือบไม่รอดนะเกือบร่วงครับ แต่ก็รอดเฉยเลยเนาะตอนนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวเป็น 1,800 แล้วครับทุกคนเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะครับสไตล์ผมนะตัดเศษข้างหลังให้เหลือเลขกลมๆนะครับทุกคนก็เป็น 1,800 แล้วผมก็พอเลยนะครับทุกคนมาเพิ่ม bet เลยเนาะ เอาเป็น bet 12ครับผม <laughs> แต่ scatter เข้าเองอีกนี่ก็ยาวนะครับแบบนี้คือแตกเลยนะ โอเค น่าจะไม่มาให้แล้วเนาะ โอ้ยได้ปืนเฉยเลย ไปครับ โอเคทุกคนก็พอเท่านี้ดีกว่าครับผมก็เราเอามา600 บาทนะครับ เฮ้ย600หรือ1,000น่าจะไม่เกิน1,000นะครับทุกคนผมเอาทุนมาก็ลืมน่าจะ600เนาะ ก็เราก็ เป็น 1,800 ตอนนี้ก็กำไร 1,200 แล้วครับทุกคนคือกำไรเท่าตัวแล้วครับเกินด้วยนะ ถือว่ามากพอแล้วนะครับโอเคก็สำหรับคนที่ขอมาก็จัดให้แล้วนะครับผมก็ตามนี้เลยเนาะ ก็ถ้าหากว่าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ถอนเฉยนะครับผมบายครับ